สายน้ำชุ่มฉ่ำไปทั่วล่าปัตตภีครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ เชิญมาเที่ยวสวนน้ำ ที่แห่งนี้ครับ เตรียมในวันพรุ่งนี้กับเทศกาลส่งท้าย Bye bye summer Bye bye summer ครับ เข้าสู่ปีใหม่เทศกาลไทยครับ กับบรรยากาศ โอ้ งามคักครับพี่น้อง บ้านไผฝนบ่ตกมาผีเด้อครับพี่น้อง บ่ตกมาผีมาผีครับ ได้ บรรยากาศเย็นสบายแล้วครับ นั่งอยู่ซื่อกับ เย็นซะแล้วพี่น้อง ต่อไปจะเป็นการ พาทุกท่านเดินผ่าน <laughs> เดินผ่านเปียกบ่เปียกเบิ่งเอาครับ เปียก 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 เปียกครับผม เปียกครับผม โอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างครับพี่น้อง ได้บรรยากาศ ฮะ ได้บ่ได้บ่ ได้ก็พ่อเด้อญาติมันท่วมหม่องบริเวณข้างหน้านี่
ตัวมันเลย
คือสิบ่ท่วมมื้ออื่นขึ้นก็คือสิ แห้งอยู่มั้งถ้าบ่แห้งยังมาปัดกวาดอีก
คือสิปูสาดได้ละมื้ออื่น
ฮะ
ปูสาด
โอ้ยยังมันก็แห้งนี่ สายน้ำและแสงแดดโอ้ยชุ่มฉ่ำ ล้างรถใหม่ๆ
ผู้อนุบาล ตายเลย โอ้มันผัดต้นไม่ดีนะ
เย็นป่ะ
ลองงานที่มัน
อะไร ยานน้ำท่วมนะพี่ <laughs> ยานบ่แห้ง
ไม่ลองน้ำนะครับเพราะมัน ก็สูงน้ำมันก็จะแตก
เออ โอ้เพิ่นร่องน้ำอยู่ผู้เฮาก็ร่องความท่วมไปแต่ว่า หมุนติ้วๆครับพี่น้องโอ้ เทศกาลสงกรานต์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์ นี่ท่ามกลางดอกไม้ราชพฤกษ์อินทนิน โอ้ยดอกคูณเสียงแค้น ดอกอินทนินสีม่วงสีชมพู งดงามตระการตาครับเอามืออื่นครับสิบเอ็ดเมษายนครับมีนัดกันที่ แห่งนี้เคยมีสองเฮา ที่ตรงนี้เคยมีสองเฮาครับ กับบรรยากาศ
เกลือรู้ซ้ำหนึ่งฮะ
สีใส่สีใส่ศาสตร์ปูอีกอยู่ ย่ำช่วงพิธีการ
ว่าดีกว่านี้เขาก็ยังเอาอยู่เนาะ
แต่ว่าฝุ่นหลายเนาะเพราะว่าคือว่ามันติดกับดิน เขา อันนี้พนักงานทำความสะอาดครับสองท่าน พนักงานทำความสะอาดสองท่านจ้างมา
มาจากฝั่ง
มือละสองร้อยห้าสิบครับ
มาจากฝั่งลาวครับ
ปัดกวาดมาจากฝั่งลาว ที่มันถือรายแรงงาน อยู่บ้านเพิ่น
สบายดี
มาครับเพิ่นก็มาทำเหตุการณ์เหตุงานซอยกันเอ้า มีหยังเข้ากับซอยกันพี่น้องสองฝั่ง มีอะไรที่จะพอช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับเป็นน้ำใจกันครับบ้านพี่เมืองน้องเอามาชมบรรยากาศ
ฟังขวาง
มาชมบรรยากาศตอนนี้ ไม่ใช่ฝนตกนะครับท่าน โมเมนต์ฝนตกนะครับ ลองสปริงน้ำเพื่อเข้าสู่การเปิดสวนน้ำอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้
ลองสปริงเกอร์ ลองสปริงน้ำ
อ่าโอ้สปริงเกอร์อ้าวสปริงเกอร์ก็ทำให้เกิดน้ำมาละ
เป็นคนไทยทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลย
อ่าผมไม่เข้าใจ อ่า นี่สปริงเกอร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ นี่ อุ้ย อากาศ อากาศนี้ร้อนครับ แต่ภายในบรรยากาศตรงนี้นี่น่าจะเย็นครับพี่น้อง นี่น่าจะเย็น จริงแท้แน่นอนนะครับ นี่ทดสอบสปริงครับ สปริงเกอร์ กี่ตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เกือบสิบห้าตัวแล้วครับพี่น้อง สปริงเกอร์สิบห้าตัว เล่นได้สบาย เล่นได้สบายหายห่วง อืม พูด สุดยอด สุดยอด สุดยอดกับบรรยากาศ โอ้ย งามคักงามแน่ครับพี่น้อง เอาขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ สวัสดีครับ